ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ภาระประเทศไทย สงสัยจะแลนสไลด์จริงๆ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำตาม นโยบายกระเป๋าตังค์ดิจิตอลวอลเล็ตเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทดังเป็นพลุแตก พูดกันทั้งเมือง ทัวร์ลงด่ากันถึงโคตร ประชานิยมสุดขั้ว คนที่ชอบก็เฮลั่น หลังเลือกตั้งนอนอยู่บ้านรอรับเงินหมื่น ในแง่การตลาด เปิดนโยบายนี้ออกมาแบบนี้ถือว่าได้ผล หนึ่งแคนดิเดต นายกหนึ่งนโยบาย เศรษฐาทวีสินแจกเงินหมื่น ชัยเกษมนิติสิริปราบรัฐประหาร สองนโยบายนี้ทำได้จริงหรือเปล่า กระเป๋าตังดิจิตอลวอลเล็ตตามคำอธิบายของพรรคเพื่อไทย คือจะแจกเงินคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีคนเข้าข่ายประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ใช้งบประมาณกว่า ห้าแสน ล้านบาท คาดว่าจะเริ่มโครงการได้ช่วงไตรมาส สาม หากเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ ซึ่งจะเริ่มได้ประมาณวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาใช้ภายใน หก เดือนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ใช้ได้ในรัศมี สี่ กิโลเมตร คร่าวๆก็ประมาณนี้ คำถามที่ทุกคนอยากจะถามคือเอาเงินมาจากไหน งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตั้งไว้ สามจุดสามห้า ล้านล้านบาท ห้าแสนล้านก็เท่ากับ หนึ่งในหก ของงบประมาณแผ่นดิน โครงการเดียวของพรรคเพื่อไทยใช้เงินมากมายขนาดนี้ แล้วโครงการอื่นๆที่ต้องใช้เงินเหมือนกันจะเอาเงินมาจากไหน ฟังเศรษฐาบ่นพึมพำแล้วอดนึกคิดถึงอนาคตของประเทศไทยไม่ได้ นโยบายนี้จะทำให้ภาครัฐเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้น นี่จะตอบคำถามได้ว่าเงินมาจากไหน ยืนยันว่าเม็ดเงินมาจากการจัดสรรงบประมาณ การจัดเก็บภาษีแวตที่ได้เพิ่มมากขึ้น และการจัดเก็บภาษีนิติบุคคล รวมทั้งสวัสดิการรัฐที่ลดน้อยลง ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าประชานิยมสุดโต่ง แต่เป็นความจำเป็นและความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการการช่วยเหลือเวลานี้ ยอมรับว่างงกับการเรียงลำดับเหตุการณ์ของเศรษฐา ว่าอะไรควรมาก่อนมาหลัง ตีความคำพูดเศรษฐาก็ประมาณว่าแจกเงิน ห้าสิบ ล้านคนหัวละ หนึ่งหมื่น บาท จะทำให้รัฐเก็บภาษีได้มากขึ้น ไปตัดบัตรสวัสดิการของลุงตู่ออก ก็จะได้เงินมากพอมาทำนโยบายแจกเงินหัวละหมื่น คืองูกินหางครับ ตกลงจะเริ่มต้นตรงไหนก่อน ดูตามไทม์ไลน์ที่พรรคเพื่อไทยโม้เอาไว้ว่าสามารถเริ่มได้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาของเงินมีทางเดียวคือกู้ จะไปขูดเอางบประมาณจากส่วนราชการอื่นได้อย่างไรให้ได้ สี่แสนล้าน จะเก็บภาษีเพิ่มอย่างไรในเมื่อโครงสร้างภาษียังเหมือนเดิม อีกอย่างเศรษฐกิจเพิ่งจะฟื้นตัว จะเก็บภาษีได้เพิ่มถึง ห้าแสนล้านหรือ ชิปหายจากจำนำข้าวเป็นภาระรัฐบาลลุงตู่ต้องตั้งงบประมาณชดเชยกี่แสนล้าน นี่ยังจะเพิ่มภาระอีก ห้าแสนล้านหรือ ถามว่านโยบายนี้จำเป็นหรือเปล่า ที่จริงก็ลอกแอปเป๋าตังของรัฐบาลลุงตู่นั่นแหละครับ แต่หน้าบางเรียกกระเป๋าตังดิจิตอลวอลเล็ตแทน หากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลประชาชนต้องเตรียมโหลดแอปใหม่แทนแอปเป๋าตัง แต่ที่แตกต่างจากรัฐบาลลุงตู่คือ นโยบายแจกคนละครึ่งผ่านแอปเป๋าตัง มันเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจขั้นรุนแรงที่เกิดจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ประชาชนตกงานไม่มีเงินใช้ รัฐบาลลุงตู่ถึงต้องแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่รัฐบาลหน้าซึ่งจะเข้ามาบริหารประเทศในอีกไม่เกินเดือนสิงหาคมนับจากนี้นับจากนี้เข้ามาในสถานการณ์ที่ต่างออกไป เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว ในภาวะแบบนี้การบริหารประเทศต้องต่างออกไป แทนที่จะให้ปลาหัวละหมื่นบาทตั้งแต่เศรษฐียันยาจก เปลี่ยนเป็นให้เงินลงทุนหัวละหมื่นบาทสำหรับผู้มีรายได้น้อยจะเข้ากับสถานการณ์มากกว่า แถมยังใช้งบประมาณน้อยกว่า ห้าแสนล้านบาท แต่เพราะหาเสียงเลือกตั้งไงครับพรรคเพื่อไทยทำทุกวิธีทางเพื่อให้แลนด์สไลด์บรรลุเป้าหมายให้ได้ ที่เหลือก็ไปลุ้นเอา สงสารประเทศไทยครับ อีกนโยบาย ชัยเกษมนิติสิรินำเสนอวิธีปราบรัฐประหาร เพื่อให้รัฐธรรมนูญเป็นประโยชน์และคุ้มครองเสรีภาพของประชาชน โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรต้องมาจากการเลือกของประชาชน และต้องมีมาตรการสำหรับการป้องกันรัฐประหารให้เป็นความผิดฐานเป็นกบฏ ไม่มีกำหนดอายุความ ตามที่พรรคเพื่อไทยเคยได้เสนอไว้ เพื่อให้รัฐธรรมนูญของไทยตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการยึดอำนาจอีก เล่นขายของหรือครับ เวลารัฐประหารเขาฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแล้วเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ รัฐธรรมนูญที่ท่านบอกว่าให้คณะรัฐประหารเป็นกบฏมันกลายเป็นเศษกระดาษในถังขยะไปแล้ว ไม่มีสภาพการบังคับใช้ ชัยเกษมเป็นนักกฎหมายก็รู้ดี ต่อให้เขียนรัฐธรรมนูญให้คณะรัฐประหารเป็นกบฏมาร้อยฉบับเมื่อถูกฉีกทั้งร้อยฉบับมันก็บังคับใช้ไม่ได้ แก้รัฐประหารมันต้องแก้ที่สันดานนักการเมืองก่อน ตราบใดที่ยังแก้ปัญหาคอร์รัปชันไม่ได้ โอกาสเกิดรัฐประหารก็ยังมี ฉะนั้นรัฐประหารคือปลายเหตุครับ คอร์รัปชันต่างหากที่จุดชนวนความขัดแย้งต่อเนื่องยาวนานมาถึงวันนี้ แล้วมีพรรคการเมืองไหนชูนโยบายปราบคอร์รัปชันเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วหรือยัง ก็ยัง มีแต่ตัวเลขเจ็ดร้อยบ้าง สองพัน บ้าง ยัน หนึ่งหมื่น นักการเมืองเอาสะดวก หาเสียงแจกเงินเรื่องเฉพาะหน้าทั้งนั้น ประชาชนก็เลือกเอาผลประโยชน์เฉพาะหน้า ประเทศไทยก็กลายเป็นประเทศเฉพาะหน้า ไม่มีใครวางแผนพัฒนาประเทศระยะยาวกันแล้ว จะอยู่กันแบบนี้หรือ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ